สบายดีทุกคนเมื่อเนี้ยเอาสิมาเบิงอะนะสวนพักสวนพักเขาเนาะสีไทยเบิงแต่ละแต่ละไรงานเนาะเมื่อนี้ศูนยงสามเมื่อนี้นะมาเบิงพักเขานะเนาะหอยโป่งเมียนจู่เจ้าหอยโป่งเมียนพอพักหนพี่น้องว่าหอยฟังว่าเอาโป่งพักเมี่ยนละอ่ามันยำ้ำสปริงน้ะมันขึ้นขึ้นมาสั้นพักแพ้วนะคอยอย่างได้พักแพ้วหรือวบางเทืาเกิดบ,บ่มีแนวมัน ซื้อเนี่ยดอสิเปิดเบิง่งเนาะจนแขนผ้าเขาก็จนแขนพวกลายมันก็เลยกามรดอสิเปิดให้เบ,บิ่งมันสิเป็นยังไงอุ้ยเอี้ยแดผักแพลวจุเจ้าวเดี๋ยวมาผักแพลวเอาบุ้งหวานมันสิเป็นยังไงนาะต่อหน้าไปมันไม่ได้ตายได้หน่สโนตกออกหลายๆเทอร์หนึ่งงานนิสนารี สนาลี่เนี่ยพูดว่าตายง่ายอลไรมาดูเจ้าสนาลีอันนี้มันพักแผลพักแผลนี่ยเราอยากได้หลายที่สุดมันซอกเน,นี่ยเอาบตรงมันคืนเนี่ยมันเสียอุ้ยเอยอมันเปิดเบื้องภัคกลางเนาะเห็นบ่เักปกเนี่ยจูบี่แหละโอเคเอ็นยา่างนั่นๆนะสโนว์ตกหิ้วไล่ถึงมาเปิดเบิ้งใหม่เธอว่าม,ามันสี เป็นจังไหนอันนี้เอามาเบิ่งเบิ่งนี่สูตรองศามือนี่นะเห็นยวบอซันดาลี่แต่เน้นยังอยู่เด่นใเจ้าเจ้าสิเทปออกกันตัวนี้เอาไปขว้าเซียนสิ้นมัวนะออสิ้นมัวเด้ออุ้ยแล้วตัวนี้วะนี่เอ่สเต็กลาวอ่ะนะแซ่บไหม ทำนี่ก็เหลือเฟือละหัวไส้ยันบักบัวใหญ่ใส่สิ้นงัวนแล้วค่ะกระเทียมทุบเจลายๆแล,ล้วกันพริกไทยบักบัวใหญ่เป็นหวายคุณสามีไปกินกันต้นคริสต์มาสลูกสายต้นคริสต์มาสลูกสาแซ่ต้นปลูกเต้นอนอนที่ยุ่งเหยิงเนื้อเอาไปทิ้งมันมีต้นมาลูกปลูกกันแล้วว่าปลูกอยู่เนี่มันกับว่าได้ใหญ่ง่ายๆหรอก เราจะมาเบิงใหม่เนาะปกผักออันนี้มันถางแค่แค่ท่าดังไฟอย่างนี้นนนนมเนำาหมกัต้นไผ่ต้นไผ่ก่อนมาลงเขียวโอเคเห้มาเบิงงก่อยน้าไปน้าสิไทยเบิรตกอะไรไรเงี้ยสบายดีพี่น้อง เอินฝนวม่าสันสโน,โนุกตกเนาะที่พามาเบิงหนามพักเขามาเบิงอันพักแพ้เอาข่ไข่ปกเยียนมือนั่นนะว่ามันจะเป็ยนยังไงเนาะบมเมนตกเมียนเมื่อนั้นกกไว้แตะโดูแล้วลบเทือแล้วนี่คนมาไข่เบิงนะเขาที่มาไข่เบิงอีกว่ามันจะเป็ยนยังไนทิษหนึ่งพานไปหลังจากข่อไทยเมื่อนั้นสนุบ่หลาเนาะวมือนี้พิษหนึ่งพานไผ่แล้วมาเบิงพักแพวเขากับพักซนารีมันสิเป็ยนยังไงโอ้โหขึ้นขนาดเห็นป่ะ เดชันนาลีนะยังเขียวอยู่ยังพักแพวได้แบบนี้เด้ออุย้ยพักแพวเป็นยังไงเนาะโอ้ยได้พักแพวกวัญสุกตายเท่านั้นชูเจ้าทำมันกันยังเขียวอยู่ชันาลีเสียงโอ้ยรถเสียเสียวเลยชูเจ้ารถเสี่ยว่าไม่เสียงนี่อย่างว่าจนได้รถเสี่ยมามามันย่อขึ้นเลย เรื่องเติงนางเก็บมาตกใจเหมือดูซันดาลี่เบื้องนี้ซันดาลี่ยังเขียวอยู่พมันหนักสนโน่แข่งโอ้ยอยูไปบ่ได้เรื่องนัเดีด๋วยวเราขอหน,นึง่งตะแคว้อัดเมียนเนาะอัดเมียนมานั่นยามมาน,านอ่ะสโน่มาเทาสีมาเบื้อง่ามันสีรอดบอ่เพราะว่ามีพี่น้องบอกว่ามันสีรอดผ่าปุกขึ้นผ่าปกุกผ่าเขา ตัวนี้มันเข้าพป,ป่งกินเดี๋ยวมันเป็นไทยมันนะลืมบอกมาไทยเดี๋ยวมันปุ๋ยสีวาภาพหมองงามไม่หวานหน้านีา่ถังตัวนี้คือขันปุ๋ยสว่าภาพเพราะมีเศษอาหารเนาะกับมาถอ,อใส่เนาะเห็ดปุ๋ยสภาพ้พาเขากับงามเหบน,นั้นโอ้มาไทายเบิง้งอากาศทางนอกสนบสูวัง,ว,งวังงามดัชเ้าเนาะโอเคมาหน้าเันเถ อันนั้นมาเบิ่งอีกเชือหนึ่งเนาะคืนมาอา,อากาศเบิ่งคาโนทั้งนอกดีโอเคเอาบายบายสบายดีเอามาเบิ่งพักเขาเบิง้งต้นไผ่ข่อยสบายดี